สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFarmYa Channel เช่นเดิมนะฮะ ก็วันนี้มาพูดถึงกลูตาไทโอนอีกรอบนะฮะ แต่มาพูดในประเด็นเรื่องความขาวนะฮะ ก็เป็นประเด็นที่ คนทั่วไป รู้จักกลูตาไทโอนนะฮะ เพราะว่าเขามาใช้ในทาง ด้านนี้กันเยอะนะฮะ จะมา clarify กันหน่อยว่ามันใช้ให้ขาวได้จริงไหมนะฮะ ถ้ามันขาวแล้วมันยังไงนะฮะ แล้วมันมีผลข้างเคียงไหมอะไรเงี้ยมาดูกันนะครับ ก็จะพูดกันใน 3 หัวข้อนะฮะ มีกลูตาไทโอนคืออะไรหัวข้อที่ 1 ข้อ 2 ก็คือที่มาของกลูตาไทโอนกับผิวขาวมันมาได้ยังไง แนวคิดการใช้พวกเนี้ย ข้อ 3 ก็คือการใช้กลูตาไทโอนในทางที่ผิดนะครับ ก็มาดูหัวข้อแรกกันก่อนนะฮะกลูตาไทโอน อย่างที่เคยคุยกันในคลิปที่แล้วเกี่ยวกับไอ้กลูตาไทโอนเกี่ยวกับป้องกันความแก่อะไรพวกนี้นะฮะ คือกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในทุกๆเซลล์ที่ร่างกายผลิตได้เองนะฮะ ก็มีคุณสมบัติเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งครับโปรตีนนะฮะ ก็อันนี้เน้นคำก็โปรตีนก่อนเนาะจะได้รู้ว่า มันมีความสำคัญอะไรกับในบทความนี้นะฮะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งทำหน้าที่ป้องกันเนื้อเยื่อนะฮะไม่ให้ถูกทำลายโดย สารอนุมูลอิสระนะฮะ ก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายและที่สำคัญนะฮะยังช่วยตับในการทำลายสารพิษนะฮะตับเป็นจุดที่ทำลายสารพิษเยอะนะฮะก็กลูตาไทโอนก็มีบทบาทหลักในการ กำจัดสารพิษนะฮะ มาดูหัวข้อที่ 2 ที่มาของกลูตาไทโอนกับผิวขาวนะฮะ ในทางการแพทย์นะฮะมีการเอากลูตาไทโอนเนี่ย มาทดลองในการรักษาโรคต่างๆซึ่งไม่ได้รับการอนุมัตินะฮะ จากอย.เลยนะครับ พูดง่ายๆคือใช้แบบ off label นะฮะที่เขาเรียกกันในศัพท์ ที่ใกล้ใช้กันนะฮะก็คือมันไม่ได้อยู่ในฉลากนะฮะ เขามาใช้ในเช่นภาวะ รักษาหมันในเพศชายนะฮะเป็นหมันอะไรอย่างเงี้ยนะปลายประสาทอักเสบนะฮะมะเร็งกระเพาะอาหารหรือมะเร็งต่อมลูกหมาก วิธีการรักษามักจะฉีดเข้าหลอดเลือดดำนะฮะหรือไม่ก็กล้ามเนื้อนะฮะ เขาแปลกใจนะฮะผลข้างเคียงหนึ่งที่เขาแปลกใจก็คือ ผู้รับการทดลองเนี่ยเข้ารับการทดลองฉีดเนี่ย ผู้ป่วยมีผิวขาวขึ้นนะครับ เขาไปค้นพบว่ามันมีกลไกก็คือมันกลูตาไทโอนเนี่ยมันไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะฮะ ซึ่งทำให้ เม็ดสีของผิวหนังเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนจากขาวอมชมพูไปเป็นสีน้ำตาลนะฮะก็เลยคือก็เป็นขาวชมพูนะฮะ เขาก็เลย เอา คนบางกลุ่มก็เลยเอาผลข้างเคียงเนี่ยสรุปคือมันเป็นผลมาจากผลข้างเคียงนะ มันคือผลข้างเคียงนะครับ ที่ทำให้ผิวขาวเนี่ย เคยได้ยิน ผลข้างเคียงของไอ้พวกนั้นไหม ยาของผู้ชายที่ทำให้อวัยวะเพศแข็ง ก็คือมันเขาทดลองในยาลดความดัน แล้วเขาไปพบว่าเอ๊ะทำไมผู้ป่วยนอนคว่ำกันหมดเลยนะฮะ เขาอายพยาบาลอะไรอย่างงี้มั้ง <laughs> ก็คือมันทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวมันเป็นยาความดันชนิดหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พอดีตาเจ็บนิดนึงจ้องคอมนานเกินไปแล้วทีนี้มันเกิดอาการแดงแล้วก็แสบมันเคืองๆอะค่ะ
อ๋อเป็นเองเหรอครับ
คะ
เป็นเองหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ได้เป็นบ่อยเนาะจ้องคอมนานไปหน่อย
ใช่ก็มาจ้องหนักๆ2-3 วันนี้คืออาการตั้งแต่เช้าคือจ้องตั้งแต่เช้าจนถึงตี 2ตี 3เลยก็ว่าได้ แล้วทีนี้พอมันคือแบบว่าเราล้างหน้าหรือว่าอะไรก็ช่างคือหลับตาเหมือนตอนเนี้ยเหมือนหลับตาแล้วมันเคืองแล้วมันเหมือนมันลืมไม่ขึ้นแล้วมันเกิดอาการเหมือนแสบ
แต่ ล้าด้วยแล้วก็ใช้เยอะด้วยแห้งไปก็น้ำตาเทียมแล้วกันครับ
ใช่ค่ะ ดีค่ะ
ครับก็หยอดได้เรื่อยๆนะ ไม่ได้ใส่คอนแทคเนาะ
ไม่ค่ะ
หายก็หยุดได้เลยนะฮะเรายังต้องใช้สายตาเยอะต่อไหมครับเนี่ยหรือว่า
ต่อค่ะ
โอ้ยังต่ออีกเหรอ
เพราะว่าทำงานกับหน้าคอมอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ แล้วก็พยายามพักสายตาบ่อยๆด้วยนะ ร้อยเดียวครับ เปิดเราอยู่ได้1 เดือนครับ
หยอดได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ก็400 บาท 1 2 3 4ครับผม ก็ต่อกันเลยนะฮะโดยปัจจุบันนะฮะยังไม่มีการศึกษาที่น่าเชื่อถือนะฮะและยังไม่ได้มีการรองรับประสิทธิภาพนะฮะ ของการนำกลูตาไทโอนนะฮะมาใช้ ใน แบบว่าทำให้ผิวขาวนะฮะโดยยังไม่ผ่านการรับรองจากอย.ของอเมริกานะครับหรือ FDA นะฮะ ก็หัวข้อที่3นะฮะการใช้กลูตาไทโอนในทางที่ผิดนะฮะกลูตาไทโอนที่ อยู่ในท้องตลาดทั่วไปจะเห็นในรูปแบบผงละลายน้ำแล้วก็เป็นเม็ดแคปซูลนะฮะ แต่อย่างที่บอกในตอนต้นที่บอกว่าให้จำว่ากลูตาไทโอนคือโปรตีนถ้าอยู่เจอน้ำย่อยในกระเพาะเป็นไงครับสลายนะฮะก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ดังนั้นในทางที่ผิดเขาก็เลยนำแบบยาฉีดมาใช้นะฮะ ซึ่งมันได้ผลเนาะ ประเด็นสำคัญไม่ได้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลแต่ประเด็นสำคัญคือความปลอดภัยนะฮะ ก็เนื่องจาก มันไม่ใช่ว่าผลฉีดเข็มเดียวเนี่ยขาวไปตลอดทั้งปีทั้งชาติมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันอยู่ได้แค่ชั่วคราวนะครับ คำว่าชั่วคราวก็เลยต้องฉีดบ่อยๆพอฉีดบ่อยๆเกิดอะไรครับ เกิดการสะสมนะฮะ เกิดอันตรายในระยะยาวนะครับ ฉีดบ่อยๆเกิดอะไรครับ ถ้าฉีดโดยไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ฉีดในอัตราที่เร็วเกินไป อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดนะฮะ หรือแบบว่าใช้เครื่องมือไม่สะอาดเกิดฟองอากาศอะไรเงี้ย อุดตันหลอดเลือดนะฮะโอ้อันตรายเยอะมากนะฮะยิ่งฉีดบ่อยยิ่งอันตรายสูงนะครับ บางคนอาจจะโชคดีรอดในครั้งแรกๆนะฮะแต่มันเสี่ยงมากๆนะฮะ บางคนอาจจะแย้งว่ากลูตาไทโอนมันก็สารเป็นธรรมชาตินี่ร่างกายก็สร้างได้ทำไมถึงฉีดแล้วมันไม่ปลอดภัยล่ะ อันนี้ก็ เหมือนน้ำนะฮะคุณเทน้ำ ล้นลงในแก้วอ่ะมันล้นไหมมันล้นนะฮะ เปรียบเทียบสมัวซัวไม่ใช่นะก็คือสรุปคือมันไม่ใช่ร่างกายสร้างเองอันเนี้ยมันคือสารเคมีฉีดเข้าไปในร่างกาย มันก็เหมือนสารในร่างกายเราจริงแต่มันก็ไม่ใช่ธรรมชาตินะฮะฉีดเข้าไปมันก็อันตรายนะครับ อย่างที่เคยพูดเสมอนะฮะ ยาสารเคมี มันคือ ดาบสองคมนะฮะ ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมมันก็ ช่วยได้นะฮะแต่ใช้เกินขนาดอันตราย 100% นะฮะ โอเคก็ขอให้ตระหนักถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับในการใช้ยา ครับผมโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับก็ขอบคุณดีๆขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ฟาร์มาซีมหิดลเช่นเดิมนะฮะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ